ครับการซีซั่นท่านของ changedtale TH เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่ใน Elemental Battleground เช่นเคยนะ ก็วันนี้มีพลังใหม่มา ชื่อว่า solar นี่พลัง solar จะบอก ซึ่ง skill นี้จะเป็นการรวมกันอันนี้ผมจำได้นิดนึงนะ อันที่เหลือนี่เราจะไม่ค่อยได้เพราะมันนานแล้ว อันถามจะอัปเดตเนี่ย อันเก่ามันเลยจะไม่ค่อยได้ แต่ solar วิธีการได้ก็คือต้องมี space 5ทั้ง5 skill แล้วก็ลาวาอีก5 skill รวมกันเป็น solar ใช้เพชรประมาณ 2,200ก็มันจะมีทั้งหมด 5 skill แน่นอนอยู่แล้วมันไม่จะไหน5 skill ล่ะ ก็อย่างแรกมาเริ่ม skill เลยดีกว่ามา skill แรกจะเป็นการ ยิงไฟ เห็นปะจะเป็นการยิงไฟ จะเป็นการยิงแล้วมันจะสามารถหันหัวได้ชั่วคราวก่อนที่มันจะยิงแล้วมันจะเริ่มล็อกเป้าแล้ว เราใช้ดูทีนึง เห็นปะปึ๊บปึ้งเห็นปะ แล้วเมื่อศัตรูโดนจะติดสถานะจะโดนติดไฟชั่วคราว เห็นปะ แล้วก็บอกไว้ก่อนนะอีกตัวหนึ่งคนที่ทำมือถือเพราะฉะนั้น ลักษณะวิสัยทัศน์จะดูแบบระบาดระบนเล็กน้อย ประมาณนี้เดี๋ยวผมเอาฮิวให้อันนี้ก่อน เพราะว่า <laughs> เนื่องจากผมยังอยากเอาให้ตัวเนี้ยอยู่ใน แมทที่เรียกว่าเลเวลต่ำๆกว่า40อยู่ก็เลยแบบเอาไว้แล้วก่อนแล้วกัน ฮิวไป ถึงใกล้เต็มก็จะฮิวดีอ่ะ จากนั้นเตะต่อแล้วมา skill รีวิว skill 2กันมา skill 2จะ กดเลยดีกว่า จะเป็นการเสกดวงอาทิตย์มาแล้วยิงไฟใส่ มันก็ปาดวงอาทิตย์ไฟระเบิดต่อ เกือบตายเลยเหรอเนี่ย <laughs> มาถามว่าไอ้ skill พระอาทิตย์ที่มันแบบเป็น เสกยิงพระอาทิตย์ไกลขนาดไหน ค่อนข้างไกลใช้ได้อยู่ แต่มันจะไปช้าแค่ตอน ดวงพระอาทิตย์ใสนะ ฮิวเลือดแป๊บ ฮิวเลือดไป ส่วนหนึ่งก็คือแบบถ้าเนเซอร์นี่ถ้าใครแบบแอบไปยุ่งเราตบยับเลยนะ แต่ถ้าแบบคนในเก่งนี่แบบเสือถ้ามันแบบแล้วมันแบบเราตีเขาไม่ได้ก็แบบหัวร้อนไปในตัวอีกด้วยนะ อยู่อีกรอบหนึ่ง โอเคประมาณนี้เขาเลือกเต็มแล้ว ต่อไปก็จะเป็น skill heal ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะว่ายังไงก็หลายๆคนก็ไม่ค่อยใช้นะ เดี๋ยวผมรอทำให้เลือดลดเล็กน้อยแล้วกันนะ เล็กน้อยจริงๆ ก็จะเป็นการเสกลูกไฟอย่างเงี้ย ไม่ใช่เสกลูกไฟดิเสกไฟรอบๆตัว ลดค่านานเท่าไหร่ skill heal ก็ยิ่งนานเท่านั้น แต่ว่าเมื่อคุณเริ่มใช้ปุ๊บเลือดจะลดนิดนึงก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆ heal เพิ่มขึ้นเห็นปะ ตอนที่มีสเก็ตไฟอะไรเนี่ยมันเลือดจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถือว่าเป็น heal ที่ไม่มีใครใช้นะยอมรับอยู่ เนี่ยก็จะประมาณนี้ ออกมา skill ulti หลายคนน่าจะเคยเห็นกันไปแล้วล่ะ ไอ้ skill ที่แบบทุบแล้วจะมีแสงออร่ารอบๆตัวเนี่ย เห็นปะ แล้วบอกไว้ก่อนนะว่ามัน skill เนี่ยหนียากมาก ตัวผมกับเพื่อนที่เราทดลองไว้แล้วว่าแบบ ไอ้ skill เนี่ย มัน มีท่าไหนบ้างที่สามารถ escape ได้ แต่ศึกษาตอนนี้มีอยู่2 skill ที่รับประกันได้เลยว่า escape ได้แน่นอน หนึ่งเลยก็คืออันนี้ skill space ท่าพุ่งท่านี้ หนีได้แน่นอน หนีได้อยู่ แต่ต้องใช้ก่อนที่มันจะโดนนะ เพราะว่าถ้าโดนไอ้วงมันนิดเดียวอ่ะจะทำให้ stun ชั่วคราว แล้วมันจะทำ skill อะไรไม่ได้ด้วย และ skill 2อย่างที่รู้หนีได้แน่นอนทุก combo ก็คือ skill time ถ้าวูฟกลับ ที่เหลือแม้มันจะ warp หรืออะไรพวกนี้มันออกไม่ได้ ผมลองเพื่อนแล้ว ถึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมตอนที่มีคนใช้ solar ถึงมีบางคนใช้ skill space ด้วย เพราะว่ามันเดินทางมันหลบถึงเป็นทางกายภาพก็จริงแต่มันจะหนีได้ เพราะเหมือนเป็นการบังคับให้ไปอ่ะ ส่วน combo ก็มันทำให้ค่อนข้าง เอาไปซ้อนอะไรพวกนี้กับพวกนี้ได้อ่ะ เช่นคุณจำ combo ได้ปะล่ะ ที่ผมบอกไปอาจจะนานแหละ <laughs> เดี๋ยวลืมฟื้นความทรงจำแป๊บนึง ก็จะเป็นอันนี้ใช่ปะล่ะ 2 อัน จิบถูกหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็นี้แล้วจากนั้นก็จะเป็นตัวล็อกของนาฬิกาทราย ใช่ปะล่ะ คือผมจะไม่ลองตัวนี้นะ เพราะว่างั้นตายแน่นอน คือยิงอย่างนี้ใช่ปะล่ะ แล้วก็เปิดนี้ แล้วก็ล็อกตัว ระหว่างล็อกก็ยิงอย่างนี้ไปรัวๆใช่ปะล่ะ เหมือนจะลืมรีวิวสกิลหนึ่งไปนะ ก็จะเป็นสกิลวันนี้แหละ ที่ลืมรีวิวไป ก็จะเป็นการเสกดวงอาทิตย์ขึ้นมา ซึ่งใครที่อยู่ในใกล้ๆจะเกิดจอแดงขึ้น แล้วก็เลือดลดรัวๆด้วย ยิ่งใกล้ยิ่งเลือดลดสูงมาก เนี่ย เอาผมออกห่างมาหน่อยนะ 21 เข้าไปใกล้ 27 ตอนนี้ออกมาหา 16 แล้ว โอเค ดูเลือดแป๊บ เพราะว่าตัวนี้ยิ่งไม่มี skill เดินทางดีๆอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นแบบถ้าตายแล้วน่าจะแบบ เดินทางไกล ยิ่งถ้าไปอยู่ไกลๆนู่นนี่เรียบอาจจะเรียบร้อยอะ ได้รอการเดินทางมายาวๆแน่ skill heal ที่เรียกว่า heal ได้เยอะที่สุดแล้วกัน แบบอยู่นิ่งๆอะนะ โอเค มาเดี๋ยวผมบอกส่วนของ combo ให้แล้วกัน ก็ skill เปิดเลือกได้ 2 อันนะ ก็คือจะเป็น skill ไม่คือตัว Black Hole ก็จะเป็น Nightmare สองอันนี้ได้เหมือนกัน เนี่ย แต่ Black Hole อาจจะมีการคาดเคลื่อนได้ เพราะว่ามันจะเป็นการเหวี่ยงไปรอบๆ เหมือนจุดหลุมดำใช่ปะล่ะ แต่ skill 2มันจะแม่นยำกว่า แต่ว่ามันจะไม่มีการดูด ก็คือแบบ สมมุตินะว่าแบบยิงมาประมาณตรงเนี่ยป่ะ ประมาณนี้ยังโดนเลยนะ ซึ่งถ้าเทียบกับ Nightmare คือตรงนั้นไม่โดนนะ แต่ว่า Nightmare คือโดนแล้วมันจะล็อกแบบล็อกชั่วคราวเลยล่ะ ก็สามารถทำ combo นี้ได้ เป็นเลือกเอา Nightmare หรือวันนี้ แต่ผมขอหยิบเป็น Nightmare แล้วกันนะ คน Nightmare หายไปไหนแล้ว เป็น Nightmare แล้วก็ skill 2 solar แล้วก็ ตัวจับล็อกต่อ ก็ ให้เรายิงไปอย่างเงี้ย จากนั้นก็รีบเปิดอย่างงี้ แล้วก็รีบล็อกตัว มันก็จะโดน skill พลังนาฬิกาทรายพร้อมกับโดนโซล่าของเราไปด้วย มานี่สัก combo คล้ายๆกันเลยเนี่ย จอโทรศัพท์นี่คือแดงอะแดงเนี่ยจัดเลยอะ พวก skill เนี่ยจะดีก็ต่อเมื่อล็อกนะ ต่อไปก็จะเป็น skill หนึ่ง combo อันหนึ่งก็คือใช้เป็นอันนี้ โทนิก ไม่เรียกอะไรนะ เทคโนโลยี แล้วก็ใช้เป็น ปีกนางฟ้า แล้วก็ ยู solar เอ้ย เดี๋ยวจะทำผิด ต้องเป็นอันนี้ก่อน แล้วค่อยนี้ ก็คือ โยนปุ๊บ แล้วก็ skill 2แล้วต่อ skill 3เลย เห็นปะผมก็จะข้างแรง ประมาณนี้ หรือคุณจะเปลี่ยนจาก skill ล็อกนี้เป็น slime ก็ได้ เนี่ยทำได้เหมือนกันเนี่ย เนี่ยใช้ได้เช่นกัน ถ้าสังเกตดีๆ คือมันจะเอาสามารถยึดเหนี่ยว combo มาจากไอ้นั้นได้เลย skill ใช้ slime แล้วก็อันนี้เป็น Phoenix แล้วก็นางฟ้าที่ผมเคยใช้ผมประจำ จริงๆมีอันหนึงด้วยนะ แต่รู้สึกก็ค่าลืมบ่อยนะ ก็คืออันนี้ เหมือนแรกเลย ไม่ใช้ Black Hole ก็ Nightmare เอานี้ขอเป็น Black Hole แทนแล้วกัน หรือถ้าไม่ได้ก็ใช้เป็นนี้ก็ได้นะ สำหรับที่แบบถ้ามีคนใช้ solar ด้วยเหมือนกันก็ใช้เป็นนี้เริ่มจากนี้ แล้วก็ใช้ skill แสง2จากนั้นก็เป็น skill ยิงอย่างนี้ ก็กระโดดพุ่งเข้าไปอึ๊บ แล้วก็เปิดโซล่าแล้วก็รีบใช้ skill นี้ เขาจะแทบไม่มีโอกาสหนีเท่าไหร่ อันนี้ไม่ยืนยันนะว่ามันจะ ติด 100% อะแต่ว่าแบบ ส่วนใหญ่โดนแล้วมันหนีไม่ค่อยได้ไง ก็น่าจะหมดแล้วมั้ง โบ ส่วน ulti อ่ะแนะนำเปิดสุ่มสี่สุ่มห้าเลยก็ได้ จริงๆก็มี skill นั้นที่มันหลบได้ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำก็คือ skill สายฟ้าหลบได้เช่นกัน แต่ว่าจังหวะต้องเป๊ะมาก แต่ว่าก็เพื่อนใช้แล้วเพื่อนก็ยังบอกนะว่าแบบมันยังมีแบบ แอบโดน hitbox damage อยู่อ่ะ เพราะเนี่ยมันแดวข้างสั้น เลยแบบยังมีโอกาสโดนอยู่เนี่ย ข้างสั้น แต่ว่าวงรัศมีนี่คือแบบ แล้วก็สำหรับใครอยาก troll เพื่อนนะ skill นี้สามารถใช้ตอนอยู่ในปาร์ตี้ได้เช่นกันนะ เนี่ยหลอกก่อนโดนอย่างเงี้ยก็กระโดดหนีได้เลย ใช้ skill time พุ่งกลับก็ได้ เพราะว่าเป็น skill เลยที่แบบถ้ามีใครมี ulti skill เนี้ย ส่วนใหญ่จะใช้กันเลย เพราะว่า คนที่สามารถหลบหนี skill นี้ได้อะจะมี มันมีแค่3 skill หลักๆเท่านั้น จริงๆ2 skill หลักต่างหากอีก skill หนึ่งต้องใช้ความแม่นยำ ประมาณนี้ ก็ไปลองใช้กันดูนะ combo จริงๆอาจจะทำได้มากกว่านี้ก็ได้ มา create ดู ก็บอกไว้แล้วกันว่าแต่ละอันมันควรใช้กับอะไร อันเนี้ยลองใช้กับมา stun จะโอเคอยู่ อันเนี้ยใช้กับ stun อะโอเค อันนี้จะใช้เปิด pure ๆก็ได้นะ แต่ว่ารัศมีต้องใกล้พอตัว อันนี้ skill มันต้องเป็น skill ล็อก แล้วไม่ต้องไปล็อกในระยะใกล้ๆ เพราะฉะนั้น พวกแบบ skill ล็อกใกล้ๆ อะไรแบบ พวกนาฬิกาทรายอะนั่นแหละ ใช้กับนาฬิกาทรายไปโอเคกว่า อย่างเนี้ยจะคู่กับนาฬิกาทราย ส่วน heal อันนี้ไม่แนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะ เพราะมันจะลดเลือดก่อนเริ่ม ทำให้มันจะแบบ เหมือนเป็นการเสียก่อนที่มันจะได้ประโยชน์อะเลยไม่ค่อยเคยเท่าไหร่ อ่ะ แล้วก็ขออธิบายทีนึงนะ สมมุติว่าแบบกดนิดเดียวนะ มันก็จะกินเลือดน้อยลงด้วย แต่ระยะการฮิวก็จะน้อยเช่นกัน เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าคุณกดค้างนานแค่ไหน เมื่อกี้กดน้อยนะ ยิ่งกดค้างนานตรงนี้จะเริ่มกว้างขึ้น แล้วมันก็จะกินเลือดเยอะขึ้นด้วย นั่นแหละข้อเสียว่าทำไมไม่ค่อยมีคนใช้กัน เพราะถึงมันกดค้างแล้วมันฮิวได้เยอะกว่าเดิมก็จริง แต่ฮิวก็ค้างช้าด้วย แล้วก็ มันก็กินเลือดเราด้วยเช่นกัน เราใส่แค่นี้ก็ลองฝึกใช้กันดูนะ แล้วเจอกัน